สวัสดีครับเช้ามื้อนี้ไทโขงมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าในเขต ตำบลพระพุทธบาทอำเภอ ศรีเชียงใหม่ครับนั้นวัดพระพุทธบาท วัดเวิร์นกุมครับ ถนนกว้างถนนขวางครับ สะดวกสบายทางเส้นนี้เดินทางไปทางอำเภอสังคม อีกจะน้อยก็ฮอดวัดหินหมากเป้งครับ นี่ถนนสะดวกสบายครับสี่เลนพี่น้องมาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวบ้านเฮาถนนสายนี้เป็นถนนสายยุทธศาสตร์ด้วยครับนี่ เลียบฝั่งโขงไปจนฮอดพูนเชียงคาน นี่สะดวกสบายครับหายห่วง นี่พลขับของผมกำลังขับด้วยความเร็วบ่น้อยบ่หลายครับประมาณเกือบ80ครับ ไทโขงพาพี่น้องเอ้าอันนั้นไปจังไหนมาจังไหนนอนว่าว่าทั้งหน้ามา นี่บรรยากาศยามเช้า ทางตำบลพระพุทธบาท สองฝั่งทางค้าขายครับการค้าการขาย การค้าการขาย แต่ละหม่องแต่ละบอนก็พอสมควรครับ นี่อีกตำบลหนึ่งชื่อว่าตำบลพุทธบาทอยู่ใกล้กับวัดหินหมากเป้งวัดหลวงปู่เทศเทศรังสี พี่น้องหลายผู้หลายคนเคยมาเที่ยวหลายคนเคยมาเบิงไปฮอดวัด ท่านพระอาจารย์พ่วงวัดธรรมห้านพุ่นละถนนสายนี้ครับอีกจะน้อยจะเลี้ยวไปทางวัดธรรมห้านครับอีกว่าโดน บรรยากาศสองข้างทางครับการค้าการขายคึกคักครับ นี่รถ มอไซค์พ่วงข้างกับมีคือกัน นี่รถสะดวกสบายแล่นสะดวกสบายถนนสายนี้ครับแล่นไปฮอดจังหวัดเลยเชียงคานพี่น้อง ถนนสาย สีช่องไม้ ไปต่อไปกับอำเภอสังคมแล้วครับ สวยงามครับสวยงามมาก บรรยากาศยามมื้อเช้า เช้าวันนี้ ไทโขงพาพี่น้องมาเที่ยว น้ำกันได้บรรยากาศกินบรรยากาศน้ำกัน บ้านเฮาเช้ามื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเอ้ย ไทโขงแจ้งให้ทราบว่าทางพระพุทธบาทศรีเชียงใหม่มื้อนี้จังหวัดหนองคายมื้อนี้ฝนยังบ่ตกครึมๆครับ ครึมๆฝนบ่ตก นี่คือทุกอย่างทุกแนวทุกหม่องทุกบอนครับ ในบรรยากาศตลอดเส้นทาง อีกต่อไปก็อีกประมาณจัก200 เมตรกระทั่งเข้านาวัดหินหมากเป้งวัดหลวงปู่เทศแล้วครับ อีกจักหน่อย พลขับพอพุทธชัยเป็นพลขับมื้อนี้ เพิ่นจะพาเลี้ยวไปทาง บ้านวังน้ำมอกไปทางวัด ท่านพระอาจารย์พ่วงวัดธรรมหานครับเห็นบ่ครับวัดดอนขนุนธรรมหานระยะทาง11 กิโลเมตรกับอีก700 เมตรครับ นี่เลี้ยวแล้วครับ บรรยากาศชัดเจน เข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวหลายๆจุดน้ำกันหลายๆหม่องหลายๆบอนครับ มาเที่ยวน้ำกันเอาละครับเช้ามื้อนี้ ไทโขงขอรายงานบรรยากาศยามเช้าทางตำบลพุทธบาทเพียงแค่นี้ขอบคุณมากสวัสดีครับผม